ฝนตกนะครับ วันนี้วันที่ 16 ที่พิษณุโลกตกทั้งวันเลยนะครับ ในช่วงนี้ 16 กุมภาครับวันนี้ผมก็อยู่ที่วัดใหญ่นะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ก็ฝนตกเลยวันนี้นะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ที่มาทำบุญกัน วันนี้เป็นวันสำคัญด้วยนะครับ นะที่วัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกครับ ทุกพื้นที่ก็น่าจะตกกันเหมือนกันหมดนะครับ นี่ก็มาแถวแถวจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ ดูแล้วคนยังแน่นอยู่นะครับ ในอาคารที่พระนะครับ ที่หลวงพ่อใหญ่อยู่นะครับ คง รอให้คนบางสักหน่อยนึง แล้วจะเข้าไปกราบนะครับ บางช่วงก็ลงเม็ดหนาหน่อย บางช่วงก็บางลงนะครับ ช่วงในเรื่องฝน ตอนนี้ก็เริ่มบางลงมานิดหน่อยแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็นำภาพบรรยากาศนะครับที่วัดใหญ่มาให้ชมกัน เอาไว้เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ